กระทรวงพาณิชย์ นำโดยนายพิชัย นริธพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นางอาราดา เฟื่องทอง อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ และร้อยตำรวจโทเจริญ เหล่าธรรมทัศน์ นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย ได้จัดงานแถลงข่าว Thailand Rice Convention 2025 หรือ TRC 2025 ครั้งที่ 10 ที่จะมีขึ้นในวันที่ 26 พฤษภาคม 2568 ณ โรงแรม The Ritz-Carlton กรุงเทพ โดยคาดหวังว่าจะมีผู้เข้าร่วมหลายร้อยราย และมูลค่าการสั่งซื้อกว่า 2,000 ล้านบาท ภายใต้ธีม Global Rice from Thai Legacy ทั้งนี้ นายพิชัย นริธพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ระบุว่ารัฐบาลมุ่งเน้นนโยบาย ตลาดนำ นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรและคุณภาพข้าวไทย โดยงาน TRC 2025 จะเป็นเวทีเชื่อมโยงผู้ส่งออก ผู้นำเข้า และเกษตรกร รัฐบาลต้องการเพิ่มผลตอบแทนให้เกษตรกร โดยเน้นคุณภาพข้าวไทยที่เป็นที่ยอมรับในตลาดโลก และมองหาตลาดใหม่ๆเสมอ
นี่ขอวันนี้มีแถลงข่าวนะครับ Thai Rice Convention นะครับ ซึ่ง ลักษณะ การพัฒนาข้าวไทยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกข์ของชาวนาคือทุกข์ของแผ่นดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะต้องพัฒนาข้าวไทยให้เป็นที่รู้จักทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีลักษณะพิเศษที่สามารถที่จะขายได้ในราคาที่สูงกว่าประเทศอื่น เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ Global Rice from Thai Legacy นี่คือชื่อธีมของงานนี้นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 26 พฤษภานะครับ ก็อยากให้มีการขยายเรื่องนี้กันเยอะๆ เพราะว่าเรื่องนี้จะเป็นการพัฒนาข้าวไทยให้เป็นลักษณะพิเศษนะครับอย่างปกติเนี่ยเราอยากเห็นอย่างข้าวหอมมะลิเนี่ยก็มีลักษณะพิเศษที่สามารถที่จะขายในราคาที่สูงกว่า ตอนนี้ราคาข้าวหอมมะลิไม่ตกนะครับ มีมูลค่าที่ยังขายได้ 15,000 16,000อยู่เลย ก็อยากให้การพัฒนาข้าวไทยก้าวไปสู่ลักษณะอย่างนั้น คือมีราคาที่ค่อนข้างที่จะคงที่แล้วก็มีลักษณะพิเศษนะฮะผมเองก็ได้มีการติดต่อกับหลายประเทศขยายตลาดนะครับ ทั้งแอฟริกาเนี่ยเราขายเรื่อง 400,000 กว่าตัน ผมเองก็ได้มีการขอให้Panda Express นะฮะของทางอเมริกาเนี่ยเป็นห้างร้านขายฟาสต์ฟู้ดมี 2,500 กว่าสาขาเนี่ยซื้อข้าวไทยใช้ แต่คราวนี้พอมีเรื่อง tariff ก็อาจจะชะงักกันเล็กน้อย แต่ถ้าจบได้ยังไงเนี่ยทาง Panda Express ก็หวังว่าจะมาซื้อข้าวไทย ซึ่งเป็นการโปรโมทข้าวไทยไปในลักษณะหนึ่งเราขยายตลาดไปตลอดนะครับว่าเราจะทำยังไง อย่างจีนก็ยังคุยกันอยู่ก็มีการทยอยซื้อข้าวเขาก็บอกว่ายังยืนยันว่าอย่างนั้นนะครับ เราเองก็ยังพยายามจะผลักดันเข้าอินโดนีเซีย ซึ่งก็ยังมี MOU กันค้างอยู่ ก็พยายามจะดูว่าจะทำอย่างไรที่จะขายให้มากขึ้นนะครับเหมือนที่ผมบอกการที่จะต้องพัฒนาสินค้าไทยให้เป็นที่ ใน เฉพาะอาหารไทยนะฮะในทุกๆด้านเนี่ยเพื่อให้มีลักษณะพิเศษเนี่ยนะฮะเป็น GI เป็นลักษณะที่มีคุณภาพพิเศษเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะเราจะสามารถที่จะขายในราคาที่มากขึ้นนะปัจจุบันนี้ต้องยอมรับตรงๆว่าทางอินเดียเนี่ยขายราคาต่ำมาก ราคาข้าวในตลาดโลกตอนนี้อินเดียขายอยู่300กว่าเหรียญนะฮะ เหมือนข้าวที่สำเร็จรูปแล้วนะฮะก็ค่อนข้างที่จะต่ำมากทำให้กระทบทั้งโลกนะฮะอันนี้ก็อยากที่จะเรียนได้ว่าราคาข้าวเนี่ยบางทีมันกำหนดโดยราคาตลาดโลก เราเองอยากให้ราคาสูงๆอยู่แล้ว 2-3 ปีก่อนเนี่ยอินเดียไม่ได้ส่งออกก็เลยทำให้ราคาข้าวดีพอตอนนี้อินเดียส่งออกและส่งออกในราคาที่ต่ำค่อนข้างมากเนี่ยก็ทำให้เราค่อนข้างจะเหนื่อยเหมือนกันของกระทรวงพาณิชย์ที่จะต้องทำอย่างไรไอ้ Thai Rice Convention เนี่ยก็จะเป็นทางหนึ่งที่ทำให้เรามีลักษณะของข้าวพิเศษ เราจะเข้ามาช่วยกันคิดกันทั้งทางการผลิตทั้งเรื่องการตลาดด้วยนะฮะทุกด้านแล้วจะมีผู้นำเข้าผู้ส่งออกต่างๆ เข้ามา เจอกัน แล้วก็สามารถที่จะขยายการค้าขายของ Thai Rice Convention ได้นะครับนอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์เองเรายังมีเรื่องนโยบาย Food Storage ซึ่งก็ได้คืบหน้าไปค่อนข้างเยอะแล้ว มีการคุยกับหลาย ๆ ประเทศแล้วว่าจะดำเนินการอย่างไร มีรูปแบบการดำเนินการอย่างไร ซึ่งก็จะทำให้เราขายข้าวแล้วก็ขาย อาหารต่างๆ ให้เพิ่มขึ้นได้ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากเห็นนะครับดำเนินการครับผมก็กังวลอยู่นะฮะแต่จริงขอเรียนตรงๆว่ามีข่าวดีนะครับ เดือนมีนาเนี่ยการส่งออก ดีถึงดีมากๆ แต่ไม่อยากบอกนะฮะแต่เขาจะประกาศวันที่ 24 นะครับ คือมกราเนี่ยเราขยาย 13.6 เดือนกุมภาเนี่ยขยายตัว 14%เดือนมีนาเนี่ยก็จะขยายตัวค่อนข้างเยอะเลยนะฮะครับผมสองหลัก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 
หมายถึง ค่ะหมายถึงตัวข้าวอะค่ะตัวข้าวอะ
ตัวข้าวเนี่ยเราต้องตรงๆพออินเดียเข้ามาเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะรับผลกระทบเราก็พยายามที่จะส่งออกให้มากที่สุดนะครับครับผม ปีนี้ เป้าหมาย 7.5 ล้านตัน ปีที่แล้วเนี่ยขายได้ล้านตันนะฮะแต่ปีนี้เนี่ยก็ต้องเรียนตรงๆว่าพอ อินเดียเข้ามาขายแข่งเนี่ยเราก็อาจจะต้องปรับเป้าลดลงเหลือ 7.5 แต่การส่งออกทางด้านอื่นเนี่ยยังไปได้ดีมีนานะแต่ต้องเรียนตรงๆว่าเมษาพฤษภาเนี่ยอาจจะรับผลกระทบจากทรัมป์ภาษีทรัมป์บ้างนะฮะอันนี้เรียนตรงๆ แต่ว่ากุมภามกรากุมภามีนาเนี่ยค่อนข้างดีเลย ดีถึงดีมากเรียนตรงๆนะฮะแล้วก็ เหมือนที่ผมบอกนะฮะ6 เดือน 11.8%ใช่ไหมไอ้5เดือนก่อน15 18%แล้วก็จริงๆแล้วถ้าไม่มีภาษีทรัมป์ผมเชื่อว่าปีนี้การส่งออกของไทยเนี่ยจะเป็นพระเอก ของเศรษฐกิจเลย ผมเชื่ออย่างนั้นคือจริงๆแล้วก็น่าจะหาทาง สิ้นจบกันได้นะครับ ก็ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะเราก็ได้ติดต่อกับทาง USTR ตลอดและแลกข้อมูลกันตลอดเหมือนที่ผมบอกเราติดต่อตั้งแต่ปลายปีที่แล้วละตั้งแต่มีชื่อเขาแล้วก็พยายามอธิบายว่าไทยเนี่ยพร้อมไทยเรามีเป็นมิตรกับประเทศของอเมริกามานานคือการเจรจากับสหรัฐเนี่ยเขามองทุกมิตินะฮะเขาไม่ได้มองมิติเดียวเราก็พยายามที่จะหาทุกมิติที่จะคุยเจรจากับเขาซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีผลการเจรจาที่ดีนะฮะคงต้องรอเวลานิดหนึ่งครับผมไม่
เราเตรียมการรับมือยังไงบ้างคะ
ครับ ผมเชื่อว่ามีโอกาสสำเร็จสูงนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นผมคิดว่าไม่น่าจะมีเรื่องอะไรที่จะไม่สำเร็จนะในความคิดผมนะฮะเพียงแต่ว่า คงใช้เวลาที่หนึ่งเพราะว่าอย่างนี้ครับทางหลายๆประเทศหนึ่งผมคุยกับสวิสนะฮะที่สนิทกันที่เราทำ EFTA เขาก็บอกว่าโอ้กว่าจะนัดเข้าไปยากมากใช้เวลานาน <laughs> อันนี้เรื่องตรงๆนะหลายๆประเทศหรือสิงคโปร์มาเลเซียเองที่เพิ่งเจอกันวันก่อนเนี่ยก็ยังบอกโอ้เวลานัดเข้าไปเจอเนี่ยยากเหลือเกินมันก็ค่อนข้างจะมีคิวยาวนะฮะอันนี้ก็เรียนตรงๆแต่ผมเชื่อว่า ด้วยความสัมพันธ์ที่ไทยกับ อเมริกามีความสัมพันธ์กันมายาวนานเนี่ยผมเชื่อว่าการเจรจาน่าจะสำเร็จได้นะฮะจริงๆก็ตอนที่ไปเดือนกุมภาก็ค่อนข้างได้รับการตอบรับที่ดีนะฮะทางสถานทูตอเมริกาในประเทศไทยก็ยังส่งมาบอกโอ้ยอยู่ไปดีมากเลยการเจรจาออกมาดูดีมากความรู้สึกดีมากเลยอันนี้ก็คงต้องรอผลการเจรจากันต่ออ๋อก็ไปแน่นอนครับไปแต่ว่ารอเวลาแค่นึงฮะตอนนี้ต้องรอท่านพิชัยเป็นคนแถลงนิดหนึ่งท่านพิชัยบอกจะแถลงวันนี้มั้งฮะเห็นได้ยินว่าอย่างนั้นครับผมใช่แต่ USTR เนี่ยก็ยังติดต่อยังทางทูตพาณิชย์ของวอชิงตันดีซีก็ยังเข้าไปหาทาง USTR ตลอดเวลานะครับก็คงรอคิวนะฮะว่าจะมีเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าอย่าห่วงครับผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสการเจรจาสำเร็จแน่มากครับการเมือง <laughs> ไม่กังวลครับทำดีทุกจุดทุกวันฮะแล้วดูว่าเป็นยังไงครับผม
มีกังวลไหม